การ lifehack เวลาเราต้มมาม่าคัพนะครับ ที่เป็นถ้วยสำเร็จอย่างนี้นะครับ แต่เราไม่มีฝาปิดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเทน้ำร้อนลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดฝา เนื่องจากว่าพอเราแกะฝาฟอยล์ตรงนี้มาแล้วเนี่ย เวลาปิดกลับเข้าไปเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรทับหรือยึดมันเนี่ย มันก็จะเผยอนะครับ เราต้องการจะปิดฝาให้มันเรียบลงไปเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยเลยนะครับ ผม เราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะตักน้ำเราก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วฝามันเผยอนี่เราจะทำยังไง เสียบไว้อย่างนี้ครับความนี่ให้เขาคาไว้อย่างนี้ เห็นไหมฮะ เขาก็จะช่วยปิดฝาให้เราให้สนิทขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ความที่เราคาไว้ ก็จับเวลานะครับ ประมาณ 5 นาที หรืออยากจะได้อืดๆก็ทิ้งให้นานกว่านั้นก็ได้นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ต้มมาม่ากินอย่างไร โดยที่มีแต่มาม่าซองเดียว โดยที่ไม่มีชามไม่มีจานนะครับผม เป็นครับ ซองเครื่องปรุงอยู่ด้านไหนให้หงายด้านนั้นขึ้นนะครับ แล้วก็นำคัตเตอร์นะครับ กรีดนะครับ เปิดถุงนะครับ เปิดซองนะครับ แต่ระวังอย่าให้โดนซองเครื่องปรุง มันรั่วนะครับ มันจะเลอะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ฉีกเครื่องปรุงใส่ลงไปนะครับ บรรจงเทใส่เข้าไปที่ซองได้เลยนะครับจะหาอะไรปิดนะครับ สักหน่อยหนึ่งเอาตะเกียบแล้วกันนะครับ ปิดไว้นะครับ แล้วก็จับเวลาประมาณสัก 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบที่ไม่ให้เสียสุขภาพนะครับ ลวกน้ำทิ้งไป1ครั้งก่อนนะครับผม ซองเครื่องปรุงเนี่ยครึ่งซองก็พอนะครับผม นี่ครับ อย่างนี้ได้แล้ว เราก็จะเทน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็จัดใส่จานพักไว้นะครับ ลวกผักนะครับ ให้พอสุกนะครับ ต้มไข่ต้มยังไงให้ออกมาอย่างนี้ มีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ลงไปลวกนะครับผมนี่นะครับ แล้วเราก็นำมาประกอบร่างนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไม่เสียสุขภาพนะครับผมเพื่อนๆไปลองทำทานดูนะครับแล้วยังไงก็ช่วยกันมาบอกแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมแครอทนะครับไข่ต้มต้นหอม เครื่องปรุงผักชีหมูสับนะครับแล้วก็ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมนี่นะครับต้นหอมเรา น่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันตรายจากการกินเค็มของคนไทย องค์การอนามัยโลกได้ตระหนักถึงอันตรายจากการกินอาหารที่มีโซเดียมสูง ซึ่งส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆจากข้อมูลของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า ปี 2561 มีผู้ป่วยเป็นโรคไตถึง 8 ล้านคน ข้อควรรู้ที่เราต้องระมัดระวังในการบริโภคโซเดียมก็คือ 1. เราต้องทราบก่อนว่าร่างกายของคนเรานั้นต้องการโซเดียมประมาณวันละ 1,500 มิลลิกรัมต่อวันหรือเท่ากับเกลือ 3/4 ช้อนชาหรือไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมก็คือประมาณเท่ากับ 1 ช้อนชาเท่านั้น เพื่อใช้ในการรักษาสมดุลของเหลวในร่างกาย แต่จากการสำรวจทั่วโลกนั้นพบว่าประชากรส่วนใหญ่มีการบริโภคโซเดียมที่เกินกว่าความต้องการของร่างกายถึง 2-3 เท่าตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 4,300 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีสถานะอันตรายและแหล่งที่มาของโซเดียมกว่า 80% จะอยู่ในเครื่องปรุงสำเร็จและก็อาหารสำเร็จรูปเป็นส่วนใหญ่การดำเนินการเพื่อการลดเค็มก็คือ 1. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีปริมาณเกลือโซเดียมลดลงการให้ความรู้และทำให้ผู้บริโภครับรู้และใส่ใจถึงอันตรายจากโซเดียม การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเลือกอาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพแทน จึงมีการเสนอการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับทานอาหารเพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับปริมาณโซเดียมในแต่ละวันเกินไป คือค่อยๆลดเกลือในอาหารปรับความชินของต่อมรับรสของเราและลดความเค็ม ทีละน้อยจะได้ไม่รู้สึกว่าไม่อร่อยและจะได้ไม่ล้มเลิกการลดเค็มในที่สุดการชิมเครื่องปรุงก่อนปรุงเลือกกินอาหารสดใหม่เพิ่มขึ้นแทนอาหารแปรรูปปรับพฤติกรรมในการชอบจิ้มน้ำจิ้มซีอิ๊วซอสพริกเกลือน้ำปลาหวานน้ำพริกต่างๆลดการกินอาหารหมักดองเลี่ยงการกินอาหารรสจัดถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรลดปริมาณให้น้อยลง ลดการ ซดหรือกินน้ำซุปน้ำแกงให้เน้นกินเนื้อและผักเพิ่มขึ้น ใช้รสอื่นมาช่วยทดแทนรสเค็มที่เคยชิน เช่นรสเปรี้ยวหรือรสเผ็ดเป็นต้น อ่านฉลากโภชนาการ เพื่อจะได้รู้ปริมาณของอาหารนั้นมีปริมาณโซเดียมมากเท่าใด ปรับพฤติกรรมการกิน ลดการเติมเครื่องปรุง และการทานอาหารรสจัดให้ลดลง อร่อยปากลำบากไต จากการกินเค็มเกินไปโดยไม่รู้ตัวเป็นภัยเงียบสาเหตุของปัญหาสุขภาพ ปี 2561 มีผู้ป่วยโรคไต 8 ล้านคน คิดเป็น 1 ใน 8 ของประชากรทั้งหมด นั่นก็เท่ากับว่าทุกๆ 8 คนจะมี 1 คนเป็นโรคไต ปริมาณโซเดียมต่อวันไม่ควรบริโภคเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับเกลือ 1 ช้อนชาเท่านั้น แต่ปัจจุบันคนไทย บริโภคเกลือเฉลี่ยต่อคนมากถึง 2-3 ช้อนชาต่อวัน วิธีการปรับพฤติกรรมลดการบริโภคโซเดียม 1. ลดความเค็มในอาหาร 2. ลดการเติมเครื่องปรุง 3. กินอาหารสดเพิ่ม 4. ลดการจิ้มน้ำจิ้มต่างๆ 5. ลดอาหารหมักดอง 6. ลดอาหารรสจัด 7. ลดการกินน้ำซุปน้ำแกง 8. เปลี่ยนรสอื่นแทนรสเค็ม 9. ดูปริมาณโซเดียมจากฉลากก่อนกิน 10. ลดการเติมเครื่องปรุง กด Subscribe ติดตามนะครับผม กดไลค์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์คำแนะนำติชมมานะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ